গহরে হে কার দিয়ে জয়া एकं समयं भगवा सावध्यं विहरति चैतवने यटनाथपुण्डिकः समारामे कथतो अन्यता देवता अभिक्न्ताय रत्या अभिक्कन्तवण्ड्या केवलकत्वं चेतवनं को भासे वा

ังแนท่ที่จะมพอกพนัน

ारति विरतिपा मज्जपाना च संयमप्रमादोचधं मे सु मङ्गलनित्तमम् निराते च सन्तुष्टि चकं निरा कालेन थं शरणम् एतत् मरळनि वरुतमंतमम् วบ่่นีวันแรกนะเป็นวัดจีนจะ่าไปวัดพระแต่ว่าวัดที่สองของการเดินทางนะที่เราได้ร่วมการไหว้พระอย่างนิดแดงสังเวชที่สี่ซึ่งก็เสียใจว่าครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยมทุกท่านได้มาสัมผัสอินไทยของความหนาวอย่างเมืองอินเดียคิดได้ของความหนาวของเมืองไทยเรายังไม่เท่าไหร่ ในกีนไทยของอินเดียเนี่ยหน้าวันที่จะหนาวขึ้นไปเรื่อยๆตอน,นืีนก็ขอกล่าวให้ข้าพุทธมาครั้งแรกและอาจารย์ลูกไหนมาครั้งแรกบ้างครับไม่แนะนําตัวก่อนเลยพิธีกรต่อ,อให้ผมแนะนำตัวละอ๋อนึกว่าพามาด้วยกันนะน,นี่ครับครับผมพระชัยมงคลชัยามังกรเมธีครับตนบลจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นตัวนิสานมาเราเนี่ยนะครับมาที่นี่ก็คือมาศึกษาครับมาเป็มาเรียนมาเรียนแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาพบปะครูบาอาจารย์ขอเคเขาดีเลย